ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ มาพบกันอีกครั้งในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกย้ายราศีว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร ทีมงานตาณฑวะก็ได้พยากรณ์สำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่ 12 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับคนราศีธนู 2 ปีครึ่งที่ผ่านมา ดาวเสาร์จรเข้าภพกระดุมพระ ก็คือนับตั้งแต่ 5 ธันวาคม 2563 เป็นต้นมา คนราศีธนูต้องประสบกับความเหน็ดเหนื่อย มีความทุกข์เรื่องเงินเงินทองทอง กว่าจะหาเงินหาทองได้ก็ต้องเจอแต่เรื่องยากๆ ต้องคอยระแวดระวังเรื่องเงินทองไว้ใจใครไม่ค่อยได้ ต้องใช้ความอดทนและรอบคอบเป็นที่พึ่ง เพราะดาวเสาร์ยกย้ายราศี ความเหนื่อยความทุกข์ในเรื่องเดิมก็จะหมดไป แล้วก็จะได้เริ่มบทใหม่ ตามภพใหม่ที่ดาวเสาร์จรยกเข้าไปในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นั่นเอง
เมื่อพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดาว จะเห็นได้ว่าราศีกุมเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์และดาวราหู เมื่อดาวเสาร์จรมาเข้าราศีกุมจะได้ตำแหน่งเกษตรบดี แสดงถึงความมั่นคง
สำหรับคนที่มีลัคนาราศีธนู ดาวเสาร์จรเข้าภพสหัชชะ ทำนายว่าจะมีความทุกข์ความเครียดในเรื่องเพื่อน หรือทายว่าต้องคอยระแวดระวังเพื่อน ระวังจะโดนเพื่อนหักหลัง หรือทำนายอีกอย่างว่าเพื่อนๆในช่วงนี้เราไว้วางใจใครก็ไม่ค่อยได้ หรือเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากกว่าแต่ก่อน แต่คนราศีธนูก็อย่าเพิ่งใจเสีย เพราะในรอบนี้ที่ดาวเสาร์จรเข้าภพสหัชชะ ดาวเสาร์เดินวิปริตเป็นส่วนใหญ่ ความทุกข์ร้ายกลับกลายเป็นดี แถมยังมีดาวคู่มิตรโยกใส่ ทำให้เกิดเรื่องยิ่งใหญ่ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกด้วย ถึงแม้ว่าเราจะเครียดเรื่องเพื่อน แต่ก็คุ้มค่าดีทีเดียว
เมื่อได้ดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวกันแล้ว เราก็จะพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ ทีมงานได้สรุปมาเป็นปฏิทินการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุม ก็คือช่วงปี 66 ถึงปี 69 เพื่อให้เรานั้นดูการโคจรได้ง่ายๆ ตามปฏิทินตารางดังนี้นะครับ จุดสตาร์ทคือจุดที่ดาวเสาร์ยกเข้ามาสู่ราศีกุม แถบสี ที่แสดงในปฏิทินแทนการเดินวิปริตของดาวเสาร์สีเขียวคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐสีชมพูคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรพักสีเหลืองคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรมนส่วนช่วงที่ไม่มีแถบสีคือช่วงที่ดาวเสาร์โคจรปกติและจุด the end เนี่ยคือจุดที่ดาวเสาร์ยกออกจากราศีกุมนะครับ จากการโคจรเสริฐของดาวเสาร์ในราศีกุมจะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเมษา 1-4 ช่วงต้นๆของทุกปีตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 69 เป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐนะครับ
สำหรับชาวราศีธนู ความทุกข์ ความเครียด ความเหนื่อยยากเรื่องเพื่อน ความกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องสภาพแวดล้อม ในช่วงต้นปี 2566 ถึง 2569 เราเป็นทุกข์อยู่ไม่นาน เกิดความเครียดขึ้นแป๊บเดียวก็หาย
จากการโคจรมนของดาวเสาร์ในราศีกุมมันจะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาถึงพฤศจิกาเป็นช่วงกลางถึงปลายๆของทุกปีตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 68
สำหรับชาวราศีธนู ดาวเสาร์มนก็ทายกลับเลยว่า เราไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่ต้องเหนื่อยเรื่องเพื่อน ไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องสภาพแวดล้อมรอบตัว ในช่วงกลางปีถึงปลายปี ปีพ.ศ. 2566 ถึง 2568
จากการพิจารณาแพทเทิร์นการเดินพักของดาวเสาร์ในราศีกุมก็จะเกิดขึ้นปีละ2ครั้งเป็นช่วงสั้นๆช่วงละประมาณ15วันตอนกลางปีและปลายปีก่อนและหลังช่วงที่เดินมนนั่นเอง
สำหรับชาวราศีธนูทำนายว่าเราจะมีความทุกข์ความเครียด พบกับความเหนื่อยยากในเรื่องเพื่อนอย่างแรงๆ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ปีละ2ครั้ง ตอนกลางปีครั้งหนึ่ง ปลายปีอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งก็ไม่นานค่ะ ครั้งละ15วันแล้วก็จะดีขึ้น
สำหรับช่วงเวลาที่ไม่มีแถบสีจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินปกติ
คนราศีธนูก็จะมีความทุกข์ในเรื่องเพื่อนๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากมากกว่าที่ผ่านมา
รวมระยะเวลาที่เหลือประมาณ 12 เดือน ดูปฏิทินกันแล้วเราก็นำความทุกข์จากดาวเสาร์เนี่ยมาพลอตเป็นกราฟมาดูอานุภาพความโทษทุกข์ของดาวเสาร์ว่าเป็นอย่างไรกันก็มีช่วง happy ช่วงกราฟสีเขียวเป็นช่วงที่เราจะไม่เจอความทุกข์เพราะว่าดาวเสาร์มนรองลงมาเป็นช่วงสบายๆช่วงกราฟสีฟ้าเป็นช่วงที่ความทุกข์เกิดขึ้นแป๊บๆก็หายเพราะดาวเสาร์เสริฐอยู่ต่อมาคือช่วงเครียดช่วงกราฟสีส้มดาวเสาร์เดินปกติความทุกข์มาในระดับหนึ่งและช่วง peak คือช่วงที่กราฟสีแดงเป็นช่วงที่ดาวเสาร์พักเป็น spike แคบๆนะครับก็แบ่งชัดเจนต้นปีกลางปีถึงปลายปีช่วงเดือนมิถุนาเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการโคจรของดาวเสาร์นะครับ
ช่วงวันที่ 1 มีนาคมถึง 19 เมษายน 2566 รวมระยะเวลา 1 เดือน 19 วัน สำหรับราศีธนู เสาราหูจรเข้าภพสหัชชปุตตะ ก็ทำนายว่าเพื่อนๆพี่น้องกับลูกหลานบริวารเนี่ยร่วมมือกันทำในสิ่งยิ่งใหญ่อลังการ หรือทำนายว่าเพื่อนๆของเราจะทำในเรื่องที่ส่งผลอันยิ่งใหญ่ที่จะตามมาในภายหลัง ช่วงวันที่ 19 เมษายนถึง 16 ตุลา 2566 รวมระยะเวลาเกือบ 6 เดือน สำหรับคนราศีธนู นรเกณฑ์ฝ่ายมืดจรเข้าภพสหัชชปุตระ ก็ทำนายได้ว่าเพื่อนๆพี่น้องกับลูกหลานบริวารเนี่ยร่วมมือกันทำให้เกิดอิทธิพล มีความโชติช่วงชัชวาลในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือทำนายว่าเพื่อนๆพี่น้องและลูกหลานบริวารจะได้รับความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในระดับท้องถิ่น ช่วงวันที่ 24 ตุลาถึง 7 พฤศจิกา 2566 ระยะเวลาสั้นๆ 15 วัน สำหรับคนราศีธนู เสาร์พฤหัส 57 นี่คู่สาหัส จรเข้าภพสหัชชปุตระ ก็ทำนายว่าเพื่อนๆพี่น้องและลูกหลานบริวาร ประสบกับปัญหามีความยากลำบากเกิดขึ้น หรือทำนายว่าคนรอบตัวกับลูกน้องเนี่ยเขามีเรื่องที่ต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน หรือทายว่ามีเรื่องยากลำบากเกิดขึ้นกับสภาวะแวดล้อมและผลที่จะตามมา ช่วงวันที่ 19 พฤษภาถึง 23 สิงหา ปี 2568 รวมระยะเวลา 3 เดือน 4 วัน ดาวเสาร์มนข้ามราศี สำหรับคนราศีธนูมฤตยูเสาร์เนี่ยจรเข้าอริพันธุ 07 ทำนายว่ามีปัญหาเกี่ยวกับบ้านหรือคนทางบ้าน ให้เราอยู่เฉยๆแล้วจะดีเอง อย่าไปดิ้นรนอะไรมากมาย เขาบอกให้เราทำอะไรเราก็ทำตามไปแล้วจึงจะดี ช่วงวันที่ 23 สิงหา 2568 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 รวมระยะเวลา 5 เดือน 20 วัน สำหรับคนที่มีลัคนาราศีธนู เสาราหูร่วมราศีเลยจรเข้าภพสหัชชะ ก็ทำนายได้ว่ามีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆหรือพี่น้อง หรือจะมีเรื่องใหญ่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา หรือทำนายได้ว่าเพื่อนๆพี่น้องของเราคิดทำการใหญ่ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการ ไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ
นั่นคือคำพยากรณ์สำหรับดาวเสาร์ในราศีกุม 2 ปีเศษนับจากที่ดาวเสาร์ยกก็พอสังเขปกันเพียงเท่านี้นะครับถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นดาวเคราะห์แห่งโทษแห่งทุกข์แต่ก็มีคุณประโยชน์กับเราเพราะดาวเสาร์เข้ามาในภพใดจะสะท้อนให้เราเห็นความจริงเห็นสัจธรรมในเรื่องนั้นช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในภาพมายาและสิ่งหลอกลวงดาวเสาร์มีข้อดีในแง่ของความอดทนและรอบคอบทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าดาวเสาร์ยกย้ายราศีในครั้งนี้คงไม่ทำให้แฟนรายการต้องทนทุกข์กันมากจนเกินไปถ้าเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและได้เรียนรู้และแข็งแกร่งมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ